สวัสดีครับวันนี้มา แนะนำวิธีการ Checkไฟถุงลมโชว์นะครับ นี่ในรถ Revo นี่ครับไฟถุงลม โดยใช้สายไฟนะครับ นี่ครับใช้สายไฟเส้นเดียวเหมือนเดิมนะครับ Revo ก็เช็คได้นะครับ อันนี้ Revo ปี 2017 นะครับ 2015 ถึง 2020 เนี่ยเช็คได้นะครับโดยใช้สายไฟ อันนี้คือขั้วต่อนะครับ DLC 3นี่นะครับขั้วต่อ DLC 3มันอยู่แบบนี้นะครับจริงๆมันอยู่ใต้คอพวงมาลัยอย่างนี้ เราจ้ำระหว่าง ดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็ on สวิตช์ จ้ำระหว่างขั้วที่4นับ1 2 3 4นี่ครับ4เข้าไปใกล้เลยแล้วก็ ขั้ว13นะครับนี่ เห็นไหม ทุกคน นี่นะครับ4กับ13อย่างนี้นะครับแล้วคราวนี้ นับการกระพริบของหลอดไฟนะครับนับการกระพริบของหลอดไฟ เอาใหม่นะครับ1ดูก่อนนะครับ ไปถุงลมอย่างเดียวครับเน้นถุงลมนะ1 2 3 4 5 1รหัส51นะครับ รหัส51นี่เกี่ยวกับ ชุดสายไฟขดนะครับสไปรอนเนาะสไปรอนที่อยู่ตรงนี่แหละครับ ตรงใต้ ตรงที่อยู่ตรงคอพวงมาลัยนะครับก็คือสายไฟขดเนาะสไปรอนนั่นเองนะครับ อันนี้มั่นใจได้ไงเพราะว่าผมเช็คจากเครื่องสแกนแล้วนะครับเนี่ย ก็เจอรหัสนี้นะครับ1801 Open นะครับ Indie Script Circuit นะครับ เกี่ยวกับสายไฟขดนะครับก็คือสายไฟ ขดลวดคอพวงมาลัยนะครับที่แต่ เนาะ โอเคนะครับอันนี้เป็นวิธีการเช็คจำระหว่างขั้ว4กับ13นะครับจำอย่างนี้ นี่นะครับ จริงๆมันเช็คได้หลายหลายอย่างนะครับเช็คได้ทั้งไฟลุกเครื่องด้วยแล้วก็ ABS ด้วยนะครับ ไฟลุกเครื่องกับ ABS กระพริบปกตินะครับตอนนี้ ถุงลมผิดปกติอย่างเดียวนะครับรหัส51ก็คือ ขดลวดคอพวงมาลัยนะครับสายไฟสไปรอนนั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ